สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเรานะครับ
สวัสดีครับ
F Not นะครับ
อ่า
พบกันที่ร้าน Honda Asia นะครับและนี่ก็คือช่วงของเพจ
ใช่แล้วครับ
Guru มอไซค์ by ฮอนด้าเอเชียนะครับผมวันนี้พวกเราก็จะมารีวิวรถด้วยกัน
ใช่แล้ว อีกหนึ่งตัว
เพิ่งมาลงเลยนะครับเมื่อวานก็รีวิวไปแล้วตัว standard ตัวนี้
ใช่สีเทา
วันนี้ก็เพิ่มตัวแต่งมา
ตัวพิเศษเลยตัวนี้
อย่างที่ผมได้นัดกันไว้ว่าถ้ารถมาลงเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะรีวิวให้ทันทีเลย
ใช่ฮะ
นั้นเริ่มแรกเลยนะครับเราก็พูด เราจะอธิบายให้ฟังแล้วกันว่ามีความพิเศษตรงไหนบ้างนะครับเกี่ยวกับ
ใช่
Forza ตัวใหม่และยังไม่หมดแค่นั้นเรามีการเปรียบเทียบให้ดูด้วยระหว่างตัวเก่าและตัวใหม่นะครับผม
ใช่แล้วครับ
อันดับแรกเลยนะครับไฟหน้าของเรานี่ตัวใหม่เป็นไงเป็นตัวไฟ
โอ้โห เป็นไฟ
Full LED
Full LED
นี่ตัวนี้ต่อแบตแล้วเป็นไงฮะ
มี Daytime Running Light
มีอะไรนะตรงนี้
Daytime Running Lamp
เฮ้ยเป็นไงสวยมากครับผม
สวยมากเลยนะ
เป็นไงฮะนี่คือไฟนะดูว่าไฟสูงไฟต่ำครับ คือสวยมากๆครับตอนนี้ส่องสว่างเห็นได้ไกลเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นเรายังมีไฟท้ายนะครับที่ดีไซน์ออกมาใหม่นะครับเป็นรูปแบบ
อ่า เป็นรูปแบบใหม่
ไม่เหมือนใครเลยตัวนี้นะครับ
สวยสปอร์ตหรูหราพรีเมียมนะฮะ
ใช่แล้ว มาพูดถึงตัวเรือนไมล์กันบ้างดีกว่าว่ามันเปลี่ยนไหมนะครับเรือนไมล์ก็บอกเลยว่าเปลี่ยนรูปทรงเหมือนกันสังเกตดีๆนะครับเพราะว่าตัวสีพื้นที่สีฟ้าๆตัวเนี้ยมันจะขยายให้กว้างขึ้นนะครับเพื่อให้เราได้มองเห็นตัวเลขเนี่ยได้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นตัวแอนนาล็อกก็ตามหรือตัวเลขก็ตามเนี่ยรูปทรงของ
ครับ อ่ะดู ครับ
Forza ตัวเนี้ยบอกเลยว่าทำออกมาเนี่ยให้ดูเหมือนกับรถยนต์เลยนะครับผมเป็นไง
อ่า
สวยมากๆนะครับและตัวนี้ชิวเป็นไงบังลมปรับขึ้นลงเป็นไงครับ
เป็น อ่าเป็นชิวพิเศษ
ไม่ใช่ชิวอันเก่าแล้วนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นชิวที่น้ำหนักเบา
ยังไงพี่ยังไง อ่า
และก็หนาหนาแต่เบาว่างั้นเถอะ
ครับ ใช่ใช่แข็งแรง ทนทาน
ใช่แล้วทำขึ้นมาพิเศษเลยนะครับตัวนี้
ครับผม
เหมาะสำหรับคนที่วิ่งทางไกลนะครับนี่เวลานั่งขี่ก็จะอารมณ์ประมาณเนี้ยนั่งให้ดูเลยเนี่ยไม่ไง อารมณ์ก็จะประมาณแบบ ลมมันก็จะไปทางนี้นะครับไม่โดนหน้าแน่นอนครับขี่ได้ไกลเลยสบายมาก
ใช่แล้วข้ามหัวหมดนะฮะ
ใช่แล้วนะครับตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับกับตัว All New Forza 350 นะครับ หมดหรือยังยังนี่
อ่า
ข้ามไปฝั่งทางน็อตมั่ง
ตัวพิเศษเลยฮะตัวนี้
พิเศษเป็นไง
เพราะว่าค่าย Honda ของเรานะเป็นฉลอง 10 ปี H2C ยังไม่พอแค่นั้น
มี
ร่วมกับ G-Craft ได้ Yoshimura
จับมือกัน3ค่ายด้วยกันเลย
ใช่แล้ว ล่าสุดค่าย 3 ค่ายนี้ที่จับมือกันก็คือตัว ADV 350 ตอนนี้นำมาลงที่พอซ่าของเราแล้ว
เป็นไงฮะ
ง่ายๆเลยนะฮะสำหรับตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะสีดำนะ
ครับผม ครับผม
ล้อ สีน้ำตาลไหมหรือวัยรุ่นเรียกว่าสีล้อ TE 37
มาพร้อมกับสติกเกอร์
ใช่ของ G Craft นะฮะนี่ฮะเป็นไงฮะแท้มาจากศูนย์เลยนะฮะแล้วก็สติ๊กเกอร์
เป็นไงฮะ
10 ปี H2C นะฮะมีการตกแต่งสติ๊กเกอร์มาหลายจุดเลยนะฮะ
ใช่เอาง่ายๆสติกเกอร์นี้รอบคันเลยนะครับผม
ใช่ครับผม พิเศษสุดๆยังไม่พอ
อ่ะ หมดยัง
ยังไม่หมดฮะ
ตรงไหนฮะ
ด้านหน้านี่คือเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะฮะ
อ่ะ
สังเกตไหมว่าตัวเก่าเนี่ยเบรกมือ
ครับผมเป็นไง
เล็กๆน้อยๆเห็นไหมของตัวเก่าเนี่ยจะเป็นสีเงิน นี่ทำเป็นสีดำมาให้เลย
อ๋อสีดำดำด้านด้วย
คุม โทน
นี่แล้วสีที่เห็นอยู่ตอนนี้นะไม่ใช่สีดำสีดำแบบเงาเงานะ ดำด้าน
เป็นดำด้านนะฮะ
ตัดกับดำเงา
ใช่แล้วสวยงามแบบสปอร์ตหรูหรานะดู
สวยมาก ใต้เบาะคือบอกไว้ก่อนเลยว่าใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้2ลูกเลย
ยัง ใช่
นะครับบรรจุได้เต็มๆเลยตรงนี้นะครับผม
กว้างมากนะกว้างมาก
ใช่แล้วนะ อ่ะ
ยังไม่พอนะเดี๋ยวดูด้านข้าง
พิเศษความพิเศษของมันเนี่ยคืออะไรน็อต
ดูด้านข้างเห็นโลโก้นี้ไหมฮะ
ฮะ
Yoshimura เห็นไหมฮะเป็นสติกเกอร์นะฮะไล่มาเลยนะโลโก้350สีทอง
ยาวๆเลยฮะ สุดฮะ
ทีเด็ดครับนี่
นี่
ด้านล่าง
เป็นไงฮะ
เป็นไง
โคตรสวยฮะ
ท่อ Yoshimura ที่เคยแถมมากับ ADV 350 รุ่นนี้ไม่พอนะฮะ
ใช่ เป็นไง
รุ่นนี้เขาใส่จุกลดเสียงมาด้วย
มีที่ลดเสียงด้วย
ใช่ไม่เกิน90เดซิเบลแน่นอน นะ
เดี๋ยวขยับให้เห็นชัดๆเลย
เดี๋ยวขยับนิดนึงโอเคฮะ
ชัดๆนี่ไงอ่ะ ชัดๆเป็นไงมีที่ลดเสียงด้วยนะครับตรงนี้
นี่ฮะจุกลดเสียงเห็นไหมฮะ ใส่มาให้พร้อมเลยเห็นโลโก้ไหม Yoshimura สกรีนมาพร้อมเลย สวยงามนะไฟท้ายเป็นแบบใหม่
ยังมีบางท่านนะครับยังกังวลอยู่ว่า
ว่า
ท่อเนี่ยจะโดนตำรวจจับไหม
ท่อใบนี้มีมอก.ครับ
มีมอก.
มีใบรับรองมาให้พร้อมเลย
ใช่แล้วออกรถไปมีใบให้เสร็จสรรพ
ตอนออกรถ ถูกต้องครับ
แล้วได้ข่าวว่าทาง Honda เนี่ยเขามีการตรวจเช็คก่อนที่จะเอามา ใส่รถคันนี้ด้วยซ้ำ
ใช่แล้ว
ได้มีการทดลองมีการวัดเสียงวัดอะไรแล้ว
เรียบร้อยแล้วฮะถึงได้ออกเป็นใบมาให้
ก็คืออยู่ในเกณฑ์
นะฮะใบรับรองมาตรฐาน
คือดีมากๆครับบอกเลยว่าท่อ Yoshimura นี่นะครับบอกเลยว่าโหราคาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอะแล้วก็มาอยู่ในรถ Forza คันนี้ผมบอกเลย
ใช่แล้วตัวนี้จะเป็นตัวรถซิงค์ด้วย
กี่คันนะเดี๋ยวนึกก่อน200คันป่ะ
ตัวนี้จะอยู่ของโยชิมุระประมาณ 500คันนะ
เดี๋ยวผมดูก่อน 500คัน
ใช่ครับ
Yoshimura เนี่ย500คันในประเทศตอนนี้อยู่ที่ร้าน Honda เอเชียแล้ว1คันเดี๋ยวมีมาอีกแน่นอน
ใช่ เดี๋ยวมาเรื่อยๆฮะ
ใช่ ก็มีตอนนี้นะครับรู้สึก Forza 350เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด3รุ่น
สามระดับแล้วกัน
3ระดับอ่ะ
standard
standard ก่อนเลยมีสีอะไรบ้างสีน้ำเงินดำ
อ่า อ่า
สีดำ
อ่า
แดงดำแล้วก็เทาดำตัวนี้
อ่า เทาดำตัวนี้เป็นเทาตัวใหม่นะ
นี่คือ รุ่น standard นะครับตัวนี้แล้วก็ตัว
ใช่ครับ
Yoshimura
ข้ามไปหนึ่งรุ่นครับพี่ ตัวรถซิงค์ฮะ
รถซิงค์โทษที ยังมีตัวรถซิงค์ด้วยนะครับก็ยังมีที่เราเห็นอยู่ก็มีเทาดำด้วยแล้วก็สีดำ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับใช่ครับ
รถซิงค์นะฮะ
ตัวรถซิงค์เนี่ยจะเป็นล้อน้ำตาลไหม T37 นั่นเอง
ครับผม
ถัดมาตัวท็อปเลย
ท็อปเลยอ่ะ
ยังไม่เชิงท็อปเป็นตัวพิเศษแล้วกันเรียกว่าเป็นตัวพิเศษ
นี่ยังไม่พิเศษอีกเหรอ
เป็นตัวพิเศษฮะเป็นตัวพิเศษ
อ่ะตัวนี้เป็นไง
ตัว Yoshimura G ครับนะแล้วก็ H2C
500 คัน
ใช่แล้ว ยังมีอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งคือ
ขออุบไว้สักนิดนึง
เฮ้ยบอกเลยดีกว่าคนอยากรู้แล้ว
<laughs> ตัวในตอน
ในตอนประมาณว่ารถสีขาว
ตอน ใช่ครับ
โช้คหลังนี่ในตอนคู่นะครับ
เดี๋ยวรถมาเพื่อเราจะรีวิวให้ดูทันทีเลย
รีวิวให้อีก
ใช่แล้ว
ตอนนี้บอกเลยรถใหม่มาลงเยอะมากและหลายรุ่นด้วยไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
All New Forza 350 All New ADV 160 แล้วก็ยังมีตัวอะไรนะ
ใช่ครับ All New CRF 300
โอ้โห บอกเลยว่ารีวิวไม่ไหวจริงๆอ่ะเตรียมตัวติดตามชมได้เลยนะครับ
ใช่ ติดตามพวกเราได้เลยแล้วกันนะครับผม
เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทุกคันเลยนะครับวันนี้ก็เรามาอยู่ตรงที่
ใช่
All New Forza 350 ก่อนละกัน
ครับ
นะครับก็นี่นะครับตัวนี้ที่เราอยากจะ present อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักก็คือนี่เลยครับ Yoshimura นะครับจับมือกับ G-Carb แล้วก็
ใช่
H2C
ครับผม
ราคาเท่าไหร่
ราคาตัวนี้
มีคนอยากรู้แล้วราคา
226,000 กว่าบาท
ไม่แพงไม่แพงไม่แพงฮะ
ไม่แพงครับไม่แพง ถือว่าคุ้มนะถ้าบวกกับของแต่ง ถ้าซื้อแยกข้างนอกนี่แพงมากนะ
ถ้าตัว standard มันอยู่ประมาณ 170,000
170,000 กว่าๆหน่อย
ใช่ไม่แพงครับผมก็ยังไงก็ขอฝากพี่น้องที่ติดตามนะพวกเรานะครับถ้าท่านใดสนใจก็แวะมาได้เลยที่
นะครับ ครับ
Honda Asia ทุกสาขานะครับผม
ด้าเอเชีย ใช่แล้วครับ
ก็หรือไม่ก็ทักเข้ามาในเพจไม่ว่าจะเป็นเพจ Asia City Motor มอไซค์ Honda ชลบุรี
อ่ะ ครับผม
หรือว่าในเพจ Guru มอไซค์ by ฮอนด้าเอเชียนะครับหรือโทรเข้ามาที่เบอร์
อ่า
033
ครับ
031 อะไรวะ 033 ไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวดูใต้คอมเมนต์นะครับผม
<laughs> ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะ
ลืมโทษทีครับผมก็ฝากติดตามมาด้วยครับสำหรับวันนี้ก็พวกเราทุกคน2คน
ลืม
Not F ก็ขอตัว ลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ